สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะเข้าสู่เกม Team Fortress ทู นะครับ กับด่านใหม่นะครับ Snow Pro Snowplow โอเค นี้เราก็ตาม spy ไปนะครับ
That spy is an enemy!
ศัตรู spy ไม่ใช่นะ
Mission begins in thirty seconds.
ด่านมันใหญ่มากนะครับ ด่านใหม่นี่ โอเค ด่านใหม่แต่จบง่ายนะครับ แปลกมาก ด่านใหญ่มาก เชดยืนรอนะครับ
Mission begins in ten seconds.
เปิดมานี่มีลุยนะฮะ
Five, four, three,
อ๋อ
two, one.
ไม่ครับมันมาจากประตูนี้เยอะ มาแล้ว รถไฟวิ่งแบบเร็วนะ เอาไม่ไม่เจอเลย โดน โดน
Alert. Our control point is being captured.
อุ้ยมันมาเต็มแล้ว อุ้ย ไฮโลนี่โหดนะครับ
The enemy has received additional time.
เฮ้ย มันลุยเข้ามาแล้วนะครับ ตั้งรับแทบไม่ทัน อุ้ย อุ้ย
We are about to deploy the device.
อุ้ย อุ้ย
Three,
อุ้ย
two, one.
อุ้ย เอ้า ไม่รู้ว่าน้ำเหลืองๆนี่ผสมเยี่ยวเข้าไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ้าตามฉากเกมนี้แล้วตัวนี้มันจะใช้เยี่ยว ใช้เยี่ยวในการปาหาสปายได้นะครับ ด่านใหญ่นะครับ ด่านใหญ่ กำลังจะ capture point แล้ว อู้
We are about to deploy the device.
โดน อู้ อู้ ปืนผมมัน headshot ไม่ได้นะครับ อุ้ย
Three, two, one.
<laughs> มันไม่เห็นนะ
They're coming into the final stretch.
เอา อืมตายครับตายตายตาย
There you go! <laughs>
เติมเลือดก่อนนะครับ กระสุนเยี่ยว
The final control point is being contested.
จมจู่โจมด้วยกระสุนเยี่ยวนะครับ
Alert! Our last control point is being captured.
อุ้ย แพ้นะครับโอเคสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ